คาถาหลวงปู่โต ทำใจให้สงบ ตั้งนะโมสามจบ ระลึกถึงท่าน โอมมสีมสี พรหมรังสี นามะเตโช มหาสัมปันโน มหาปัญโย มหาราโภ มหายะโส สัพพสิทธิภวันตุเม หลวงปู่โต หรือสมเด็จพุทธจารย์โต โตพรหมรังสี นามเดิมโต หรือที่นิยมเรียกกัน สมเด็จโต หรือขรัวโต หรือสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระมหาเถระรูปสำคัญที่ได้รับการยกย่องนับถืออย่างมากในสยามประเทศ ท่านเคยดำรงตำแหน่งด้านเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร ในสมัยรัชกาลที่ สี่ถึงห้า แห่งราชวงศ์จักรี สมเด็จพุทธจารย์โต พรหมรังสี นับเป็นมหาเกจิเถราจารย์ผู้มีปฏิปทาจริยวัตรน่าเลื่อมใส เป็นที่เคารพนับถือของผู้คนทั่วไปมาตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่พระมหากษัตริย์จนสามัญชน และนอกจากจริยาวัตรด้านความสมถะอันโดดเด่นแล้ว ท่านยังทรงคุณทางด้านวิชาคาถาอาคม เมตตามหานิยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัตถุมงคลพระสมเด็จ ที่ท่านได้สร้างขึ้น เพื่อเป็นพุทธบูชา ปัจจุบันได้ถูกจัดเข้าในเบญจภาคี หรือสุดยอดของพระเครื่องวัตถุมงคล หนึ่งในห้าของไทย และมีราคาให้เช่ากันในตลาดพระเครื่อง ปัจจุบันนับล้านบาทต่อองค์ ด้วยปด้วยปฏิปทาจริยาวัตรและคุณวิเศษอัศจรรย์ ทำให้พุทธศาสนิกชนเคารพยกย่องท่านเป็นอมตะเถราจารย์รูปหนึ่งของประเทศ ซึ่งมีผู้เคารพนับถือกันมากมาย สมเด็จพระพุทธจารย์โตมักเทศน์เรื่อง บาปบุญคุณโทษ สอนญาติโยมไม่ให้เอาเยี่ยงอย่างคนบาป ท่านกำมือทั้งสองตั้งเหนือท้อง มือขวาอยู่บนมือซ้าย ดังรูปหล่อสมเด็จที่รู้จักกันดี แล้วสอนว่า คนเรามีสองกรรม คือกรรมปากกับกรรมท้อง เพราะสองกรรมนี้ทำให้มนุษย์ก่อกรรม บางคนทำกรรมชั่วเพื่อปากท้อง แต่บางคนทำกรรมดี แม้ท้องจะหิวปานใด ก็ไม่ยอมจะทำชั่ว กรรมจึงมีสองชนิด คือทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว ให้เลือกทำ บุญเราไม่สร้างจะมีใครที่ไหนมาช่วยเจ้า สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี